จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ชอบกับคลินิกเราที่สุดนะฮะ
เพราะว่าเห็นรีวิวด้วย
เห็นแบบสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะตามมาสี่ปีแล้ว
ตามมาสี่ปีเลยใช่ไหมครับจนมั่นใจใช่ไหมฮะคือต้องบอกงี้ครับพี่หน่อยวันนี้นอกจากพี่หน่อยจะได้ความสวยของจมูกแล้วนะพี่หน่อยจะได้อะไรเพิ่มเติมรู้ไหม ได้โหง่วเฮ้งที่ดีครับบอกได้เลยครับว่าออกไปนะรับทรัพย์รับโชคแน่นอนอ้าวผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆนะฮะนี่ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฮะลองซื้อลอตเตอรี่สักใบ <laughs> สวยมากๆเลยครับเดี๋ยวพี่หน่อยค่อยตามไปดูทีหลังแล้วกันนะนะครับ แต่เมื่อกี้พอได้เช็คทรงคร่าวๆแล้วใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างครับสวยไหม
พอใจ
ละมุนเนาะนะครับ
อันนี้มันอาจจะยังแบบบวม
อาจจะมีบวมๆบ้างนิดหน่อยนะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าพี่หน่อยเนี่ยดูมา สี่ปีแล้วใช่ไหมฮะ คือตั้งแต่แบบคลินิกเปิดใหม่ๆเลยอะนะครับคือตอนนี้คลินิกก็จะเปิดจะครบห้าปีแล้วนะครับพี่หน่อยดูมาสี่ปีตั้งแต่เพจเก่าอะนะฮะตอนนี้เพจเก่าปลิวไปจนเป็นเพจใหม่ <laughs> นะครับเนาะวันนี้นะครับเคสนี้นะครับอันดับแรกเลยนะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมนะครับพี่หมอจะพามาดูเรื่องภาพก่อนผ่าตัดก่อนนะฮะว่าก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะฮะว่ามันมีความแตกต่างกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะหลังผ่าตัดตอนนี้บอกได้เลยว่าสวยงามดูละมุนมากนะฮะดูปลายจมูกก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมว่าปลายจมูกเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าปลายจมูกเนี่ยก่อนผ่าตัดเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีขนาดที่ค่อนข้างหนานะครับมีความกว้างที่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตรงปลายจมูกนะฮะเราเห็นผ่านๆเนี่ยเหมือนจะเนื้อเยอะใช่ไหมล่ะแต่พอเราไปตรวจจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะอยู่ปานกลางปานกลางนะถือว่าไม่ได้น้อยเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปเคสนี้นะครับถ้าเราเสริมซิลิโคนอย่างเดียวนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีได้นะครับเช่นปลายตึงนะฮะแต่เคสนี้นะครับพี่หน่อยเนี่ยเลือกใช้เขาเรียกว่าการรองปลายด้วยกระดูกสังเคราะห์นะครับตัวหนาหนาเลยนะฮะสี่มิลลิเมตรนะฮะก็เลยทำให้ปลายจมูกเขาเนี่ยปลอดภัยนะฮะแล้วมี volume ที่สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านอกจากที่ปลายจมูกจะดูสวยละมุนขึ้นแล้วนะครับปีกจมูกของพี่หน่อยเนี่ยก็ดูเล็กลงด้วยนะฮะทั้งๆที่มีอาการบวมอยู่นะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเห็นไหมฮะปีกจมูกจะดูกว้างมากเลยแต่ปัจจุบันนะฮะเห็นไหมฮะ ปีกจมูกเนี่ยก็จะดูเล็กลงนะครับส่วนปลายจมูกเนี่ยก็ได้องศาที่มีความสวยงามมากขึ้นนะครับจากปลายจากจมูกที่ดูเป็นชมพู่ชมพู่แต่ปัจจุบันนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ชมพู่นะอันนี้ชมพู่อารยานี่ <laughs> อ่ะดูนะครับไปต่อไม่เป็นเลยพี่หน่อยบอกว่าโอ้โหไม่เขินมากเลยจริงๆสวยจริงครับสวยจริงฮะปลายจมูกเนี่ยแบบโอ้โหสวยมากๆองศาตรงนี้ครับพี่หน่อยครับดูนะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมีหยดน้ำซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับดีกว่าแต่ก่อนมากนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าปลายเนี่ยค่อนข้างตัดเข้าไปนะฮะแล้วก็ปีกจมูกเนี่ยมันจะมีความยาวมากกว่าบริเวณตรง volume เนี่ยหยดหยดน้ำตรงนี้ครับคือถ้าเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะฮะก่อนผ่าตัดเนี่ยแทบไม่มี volume หยดน้ำเลยแต่ปัจจุบันนะครับเห็นไหมฮะตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับเขาเรียกหยดน้ำนะฮะ บางคนเข้าใจว่าหยดน้ำคือปลายจมูกที่ดูงุ้มๆนะครับแต่หยดน้ำจริงๆเนี่ยหยดน้ำที่แท้ทรูนะฮะคือตรงจุดนี้นะฮะเนี่ยตรงจุดนี้นะ columella นะฮะที่ทำมุมกับบริเวณปากเนี่ยนะครับเป็นมุม เก้าสิบ องศาเห็นไหมครับซึ่งดูสวยงามแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะครับ อีกอย่างนะครับบริเวณฐานจมูกเนี่ยพี่หมอทำการปรับฐานให้ครับดังนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าฐานจมูกของพี่หน่อยเนี่ยนะครับก็มีขนาดที่ดูเล็กลงนะครับแต่ว่าไม่ทิ้งเป็นขอบนะครับเพราะว่าเราวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับดังนั้นก็จะไม่ทิ้งเป็นขอบให้เห็นแน่นอนนะครับส่วนตรงนี้นะครับคืออาการบวมนะพอยุบบวมจะอยู่ประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆยังกังวลว่าเอ้ยตรงนี้มันจะสูงไปหรือเปล่าคุณหมอไม่สูงครับอยู่แค่ตรงนี้เองนะเนี่ยฮะตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ ซึ่งเวลามันยุบบวมเข้าทรงแล้วเนี่ยก็จะสมบูรณ์แล้วก็ perfect สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับเห็นไหมครับมุมระหว่างหน้าผากแล้วก็บริเวณตรงโคนจมูกเนี่ยนะฮะเป็นมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับซึ่งดูดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะสังเกตว่ามุมเนี่ยค่อนข้างดูป้านนะครับแล้วก็เห็นลักษณะของลายเส้นเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าฐานจมูกดูกว้างนะฮะแล้วก็บริเวณตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมันค่อนข้างที่จะแบบต่ำไปนิดนึงดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับดูนะการปรับฐานแล้วก็การเหลาซิลิโคนให้รับกับหน้าผากเป็น slope เอส แอล นะครับก็เลยทำให้ตรงเนี้ยครับบริเวณตรงโคนจมูกแล้วก็บริเวณตรงปลายเนี่ยฮะเป็นลายเส้นที่ดูชัดเจนมากขึ้นนะฮะมี volume ที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูมีออร่าที่ดู ละมุนมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะขอดูหน้าตรงนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เป็นไงครับพี่หน่อยเจ็บมากไหมฮะ
เจ็บตอนฉีดยานิด
นิดหน่อยนะแล้วตอนนี้เจ็บไหมครับเพราะว่าหลายคนก็อยากถามนะว่าหลังผ่าตัดเนี่ยเจ็บไหม
มันจะรู้สึก หนักๆเพราะว่ายาชา
อ่านิดหน่อยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตรงนิดนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับปัญหาของพี่หน่อยเลยคือหน้าตรงเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าแกนจมูกเนี่ยนะฮะดูเอียงนะครับสังเกตไหมครับว่าฐานจมูกของพี่หน่อยเนี่ยมันดูเฉียงไปทางตาด้านซ้ายนะครับดังนั้นเนี่ยการปรับฐานเนี่ยนอกจากจะทำให้ฐานจมูกดูเล็กลงแล้วนะครับ ผลพลอยได้คือต้องทำให้แกนจมูกเนี่ยดูตรงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหน้าตรงเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นเส้นตรงไหม เห็นไหมฮะเห็นเส้นสีขาวไหมฮะจะสังเกตว่าตอนนี้ครับอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วนะครับไม่ได้เฉียงเหมือนเดิมเพราะแต่ก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าดูเฉียงมาทางฝั่งนี้เนาะน้องกัญญาเนาะทางขวาแต่ปัจจุบันนะฮะเห็นไหมฮะ ดูนะอ่ะเอานิ้วพี่หมอเป็นไม้บรรทัดก็ได้ฮะเห็นไหมครับว่าแสงไฟตกกระทบปุ๊บเนี่ยนะฮะเส้นสีขาวเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมฮะไม่ได้เอียงไปทางซ้ายไม่ได้เอียงไปทางขวานะครับตาก็ไม่มีจิกนะครับแต่มีอาการบวมนิดหน่อยนะฮะทั้งขวาและซ้ายนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตรงปลายจมูกนะอ่ะอนุญาตปิดตานะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับว่าปลายจมูกเนี่ยมันมี volume ที่สวยงามมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยปลายจมูกที่ดูเอียงไปทางขวาตอนนี้อยู่ตรงกลางแล้วนะฮะ midline เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอขอดูมุมแหงนนิดนึงครับน้องกัญญามุมแหงนนิดนึงฮะอยากจะให้เห็นนะฮะว่าเราแก้ไขตรงปลายจมูกด้วยนะฮะให้มันมีความละมุนมากขึ้น นี่ครับเนี่ยก่อนผ่าตัดสังเกตไหมครับว่าปลายจมูกเนี่ยมันจะเฉียงไปทางขวาหมดเลยนะฮะแล้วก็แกนจมูกจะเอนไปทางฝั่งเนี้ยนะฮะมาดูกันนะครับเทียบกันชัดๆนะอ่ะเดี๋ยวพี่หน่อยเงยหน้าขึ้นนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือหลังทำทันทีนะครับ อันนี้คือก่อนทำเนาะ เห็นไหมครับ แต่ก่อนก่อนทำเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าฐานจมูกเนี่ยจะดูเฉียงไปทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็แกนจมูกเนี่ยจะดูเอียน ดูไม่ใช่ดูเอียนดิ ดูเอียง <laughs> พูดผิด พูดผิดนะครับ พูดผิดนะฮะ แต่ตอนนี้ครับปัจจุบันนะ เห็นไหมครับ แกนจมูกเนี่ยพอเราดูมุมเสยเนี่ยจะสังเกตเลยนะครับว่าแกนจมูกเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่ได้เฉียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็รูจมูกเนี่ยก็ดูสมมาตรมากขึ้น ส่วนปลายจมูกเนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ เมื่อเทียบกันเห็นไหมฮะ อันนี้ before นะ เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ after นะครับ เห็นไหมครับ ก่อนผ่าตัดปลายจมูกดูเอ็นเอียงนะครับ แล้วก็แกนจมูกก็ดูไปทางขวา แต่ปัจจุบันนะฮะ เห็นไหมฮะ รูจมูกก็ดูเล็กลงนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยดูสมมาตรกันมากขึ้น อยู่ในแนว midline อยู่ในแนวตึงกึ่งกลางนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ แผลก็ไม่เห็นชัดนะฮะ เพราะว่าแผลเนี่ยเราซ่อนไหมอยู่ข้างในโพรงจมูกนั่นเองนะครับ อ่ะ ขอไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคฮะ อ่า มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ อ่ะ อันนี้มาดูทางฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับ องศานะครับ นี่ค่อนข้างที่ perfect มากนะฮะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเยาว์วัยดูเด็กลงนะฮะ ตรงปลายจมูกเห็นไหมฮะ มุมตรงนี้นะ nasolabial เนี่ยเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็บริเวณตรงโคนจมูกเห็นไหมฮะ ทำมุมกับหน้าผากเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะฮะ ซึ่งเป็นทรง slope เอส แอล ที่ดูสวยละมุนมาก แล้วก็ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยนะฮะ ดูเด็กลงไปอีก สิบ ปีเลยนะฮะ perfect มากๆเลยนะครับเนาะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับ สัมภาษณ์สักนิดนึงนะฮะ อ่ะ พี่หน่อยครับ จริงๆแล้วเนี่ย อะไรที่ชอบกับคลินิกเราที่สุดนะฮะ
เพราะว่าเห็นรีวิวด้วย
เห็นแบบสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะตามมาสี่ปี
ตามมาสี่ปีเลยใช่ไหมครับ จนมั่นใจใช่ไหมฮะ <laughs> ดูมานานมากเลยนะครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ คือ
ดู
คือดูมาเป็นสิบปีแล้ว แต่มาถูกใจเราสี่ปี อ๋อ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาดูใช่ไหมครับ ยังไม่มีเวลาแบบมาแบบอัพความสวยเนาะนะครับ คือต้องบอกงี้ครับพี่หน่อย วันนี้นอกจากพี่หน่อยจะได้ความสวยของจมูกแล้วนะ พี่หน่อยจะได้อะไรเพิ่มเติมรู้ไหม ได้โหง่วเฮ้งที่ดีครับ บอกได้เลยครับว่าออกไปนะ รับทรัพย์รับโชคแน่นอน อ้าว ผมพูดจริงๆ ผมพูดจริงๆนะฮะ นี่ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฮะ ลองซื้อลอตเตอรี่สักใบ <laughs> อ่ะ แล้วเป็นไงครับ เจ็บน่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับ
เจ็บตอนฉีดยาชานิดนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเลยใช่ไหมครับ
สิ่งที่กลัวคือมันเป็นความตื่นเต้นของเราเองมากกว่า
ใช่ไหมครับ อ่า โอเค เคสนี้นะครับ เป็นงานเสริมใหม่นะครับ นะครับ เป็นงานเสริมใหม่ เสริมแบบวางใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับ ดังนั้นก็จะดูเป็นจมูกจริงเลยนะฮะ เหมือนจมูกที่คุณแม่ให้มานะครับ เนียนนะครับ ไม่เห็นขอบนะครับ กลับไปบ้าน สามารถนอนตะแคงได้ไหม นอนตะแคงได้ครับ ใส่แว่นได้ไหม ใส่แว่นได้นะครับ ที่สำคัญนะฮะ เคสนี้ทำการตกแต่งปลายจมูกนะฮะ ด้วยกระดูกสังเคราะห์นะครับ หนา สี่มิลลิเมตร ดังนั้นเนี่ยปลายจมูกเราจะไม่มีซิลิโคนเลยนะฮะ ซิลิโคนจะมีแค่จุดตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ บริเวณตรงโคนจมูกตรงถึงตรงนี้ ส่วนปลายจมูกจะเป็นกระดูกสังเคราะห์ทั้งหมด ดังนั้นโอกาสที่ปลายจมูกเนื้อบางไม่มีเลยครับ แล้วก็ปลายจมูกของเราจะปลอดภัยไม่ทะลุอย่างแน่นอนนะครับ ได้ volume ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ได้องศาที่ดูสวยงามด้วยนะฮะ มุมตรงนี้เป็นมุม เก้าสิบ แล้วก็บริเวณตรงโคนจมูกนะฮะ จะยุบไปอีกนะ ตรงนี้เป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ซึ่งสวยงาม แล้วก็รับกับใบหน้าของพี่หน่อยมากๆเลยนะครับ อีกอย่างครับ ก็คือเรื่องแกนจมูกเห็นไหมฮะ ปัจจุบันแกนจมูกก็อยู่ตรงกึ่งกลางแล้วนะครับ จากแต่ก่อนอ่ะขอดูนิดนึงครับก่อนจบไลฟ์นะฮะ คือเคสนี้เนี่ยแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแกนจมูกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะจากอันเดิมที่ดูเฉียงไปฝั่งนู้นนะครับเฉียงไปฝั่งนู้นนะแต่ปัจจุบันนะฮะเห็นไหมฮะ อยู่ตรงกลางนะไม่ใช่ว่า ก่อนเฉียงไปฝั่งนู้นหลังเฉียงไปฝั่งนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้คือก่อนนะฮะก่อนเห็นไหมฮะเฉียงไปฝั่งนู้นนะฮะแต่ปัจจุบันนะฮะอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วแล้วก็รูจมูกก็ดูสวยขึ้นด้วยนะครับแผลผ่าตัดก็แทบไม่เห็นเลยนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้นะครับพี่หมอดีมก็ขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติพี่หมอเนี่ยนะครับได้สัมภาษณ์ผ่านทางวิดีโอนี้นะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังผ่าตัดเนาะก็เดี๋ยวประคบเย็นนะครับเดี๋ยวอาจจะมีบล็อกจมูกนิดนึงเพื่อทำให้อาการบวมเนี่ยมันยุบเร็วที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่หมอดีมขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเคสต่อไป standby ที่ห้องผ่าตัดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวจะขอยืมคนไข้นะฮะให้มาเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับเดี๋ยวพี่หมอดีมขอลาไปก่อนนะครับจากคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามครับบ๊ายบายครับ